เห็นไหมรอรอเนียนๆเสียง clean ได้นะครับตัวนี้ไม่ธรรมดาบอกได้เลยว่าคุณขึ้นเวทีเนี่ยคุณมีแต่หล่อเลยเจ้าเต้าตัวนี้เอาดูนี่ฮะ เห็นไหมโอ้โหดูแล้วหน้าฟงแล้วหน้าเฟดดูนะฮะดูงานเขาเป็นไง ระนาบเดียวกันเลยนะฮะอ่าไม่ธรรมดาฟอยลงฟอยโรสพี่จะโมดที่จะไฟ set up ให้เรียบร้อยไม่มีเพี้ยนครับผมนะโยกได้เลย นะครับ โอ้โหเป็นไงแจ่มเลยไหมครับนะเราต้องการโฟกัสให้เห็นกีตาร์นะอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมอะไรอ่ะไม่เป็นไรนะครับต่อมานะครับเป็นเอ่อปิกอัพตัวนั้นน่ะ โอ้เสียงแรงที่ได้เลย เอาไว้โซโล่ได้เลยสบายๆนะครับอ่า ผมแนะนำนะครับเวลาตีคอร์ดให้ใช้ปิกอัพตัวผสมนะระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผสมกันระหว่างตัวกลางหน้ากลางหลังอะไรอย่างเงี้ยอ่านี้เป็นกลางหลัง คือมันจะได้เสียงที่เรียกว่าค่อนข้างจะ bright แล้วว่าตีคอร์ด อ่ามันจะแบบว่า นิ่มนวลชวนใสๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไอ้พวกนี้ก่อนปิด delay ก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะว่ากวนนิดนึง เอ้ เห็นไหมได้ยินเสียงกีตาร์เลย โอ้ยเป็นไงพอปิดปุ๊บให้ฟังกันแบบชัดๆไปเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับกลางหน้ากลางหน้า บอกได้เลยใครได้ตัวนี้ไปโชคดีโชคดียังไงคือผมเคยมีทอมเอดิสันเป็นแบบนี้เลยนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิกลงไปดูใต้คลิปเลยเอ้ย คลิกลงไปดูในวิดีโอผมนะครับจะมีทอมเอดิสันตัวสีเขียวลาย quince maple นะครับอ่ะ อันเนี้ย feeling น้องๆเลยดีกว่าใช้คำว่าน้องๆทอมเลยเพราะมันเป็นคอขาวเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือทอมเอดิสันกับ Schecter เนี่ย Schecter มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนบริษัทลูกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะเออนะครับก็เขาก็ผลิตเนี่ยปิกองปิกอัพเขาคล้ายๆกันอยู่แล้วนะคือมองเผินๆถ้าไม่เห็นหัวนี่คือนึกว่าทอมเอดิสันเดียวนะครับอ่านี่เป็นบริษัทแม่บริษัทลูกนะประมาณนั้นนะอ่าเท่าที่ผมได้ยินมาประมาณนั้น เพราะฉะนั้นกีตาร์ที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับมันจะออกมาคล้ายๆกันผมได้เลยบอกได้เลยว่าคุณโชคดีที่คุณได้แบรนด์ Schecter และได้ตัวนี้ไป ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นี่ก็เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้เมเปิลนะครับเมเปิลชิ้นเดียวเลยนะครับ ชิ้นเดียวไหมอ่าชิ้นเดียวครับชิ้นเดียวเลยเพราะว่าดูจากลายไม้แล้วเนี่ยนะครับ อ่า ไม่มีการตัดต่อนะครับลายไม้นี่เรียกว่าเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับอ่าโอ้โหใช้ได้เลยล่ะไม่ธรรมดานะบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ไปโชคดีนะครับอ้าวเป็นลายไม้ชิ้นเดียวเลยโอ้ใช้ได้เลยนะครับ คือไม้ที่มันไม่ตัดต่ออะไรพวกนี้นะคือ มันก็เหมือนกระดูกคนเราอะนะครับเวลาถ้าสมมติคุณกระดูกหักไปต่อมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมถูกไหมครับมันก็ไม่เหมือนกระดูกที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นแท่งเดียวกันมาอยู่แล้วที่มันเป็นของจริงอยู่แล้วถูกปะอ่าเพราะนั้นเนี่ยนะครับไม้ก็เหมือนกันนะถ้าเราไปตัดต่อเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนนะไม่แนบสนิทเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือตัวนี้นะครับมันมันเป็นไม้เดียวกันเลย นะมันมีความแข็งแรงแล้วก็มีมีเขาเรียก sustain อะไรพวกนี้มาเต็มเต็ม เห็นไหมครับโอ้เปลี่ยนสายที่เปลี่ยนสายให้แล้วด้วย โอ้โหขนาดเสียงคลีนยังขนาดนี้ยังชัดใสแจ๋วเลย คอดีมากๆนะคอดีมากๆเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยผมเล่นพยายามเล่นเสียงคลีนให้ออกมาชัดเจนที่สุดนี่ครับ เห็นไหมคือมันชัดตั้งแต่เฟสแรกงานเฟสสุดท้ายเลยอะคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยครับโน้ตเนี่ยให้คุณมั่นใจสิ่งที่ดีที่สุดของกีตาร์คือโน้ตที่ออกไปนะครับโน้ตที่ออกไปมันค่อนข้างจะชัดเจนและนี่นะครับนี่คือคำตอบว่าทำไมคุณจึงจึงอยากได้กีตาร์ตัวนี้และทำไมด้วยว่าตัวกีตาร์ตัวนี้มันทำไมถึงดีจังเลย นี่ครับสายเสียงหนึ่งมีสายหนึ่งเนี่ยมีพลังมาก เห็นไหมครับออกชัดเจนมากๆโอ้โหใช้ได้เลยอ่ะไม่ธรรมดา นะครับโอ้โหนะครับคืออันนี้แค่เสียงคลีนนะฮะ ดูแล้วจะต้องมีสองคลิปนะครับเอาจริงครับผมอยากจะรีวิวเสียงคลีนก่อนเลยคลิปนี้เอามาเสียงคลีนก่อนเลยแล้วกันนะครับนะอย่าไม่ข้ามไปเสียงแตกเพราะว่า เพราะว่าอะไรคือมันดีจริงๆนะครับเราบอก คือถ้าอะไรดีเนี่ยพี่จัมโบ้บอกดีอยู่แล้ว ให้ดูเห็นไหมครับโอ้ถ้าใส่คอรัสไม่หวานเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมบอกได้เลยนะตัวนี้นี่เรียกว่า จัดไปเถอะครับคุณนะครับมันดีจริงๆนะครับนะถ้าอันไหนดีเราจะบอกดีนะครับอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่เลย นะครับเราเปลี่ยนสายให้เขาเรียกว่า ถ้าซื้อกับร้านเรานะครับเราจะดูแลเรื่องพวกนี้เลยจะไม่จะให้ไม่ให้มัน คือซื้อกีตาร์ไปคุณซื้อไปเพื่อเล่นคุณไม่ได้เอาไปเพื่อซ่อมถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าคุณอยากซื้อไปเพื่อเล่นเนี่ยคุณซื้อที่ร้านเราได้เลยนะผมเคยเจอลูกค้าเอาไม่ว่าลูกคงลูกค้าส่งมาเนี่ยสนิม เฟดเฟิดเนี่ยเป็นเขียวปัดเลยขี้คงขี้ใครเต็มเลยแล้วอัน <coughs> พวกไอ้พวกนี้นะครับขอไป พวกนี้ โอ้โหสนงสนิมขึ้นเพียบอะไรอย่างเงี้ยนะเออเคยเจอไหมอ่าเราจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับคุณจะต้องเอาไป set up จ้างเขา set up อีกนะแต่ถ้าซื้อกับร้านเรามันจบเลยนะครับคุณคือเอาไปถึงแกะกล่องตั้งสายเล่นได้เลย เนี่ยเห็นไหม นี่เรารีวิวกันแค่เสียง clean นะคลิปนี้นะครับ นะเสียงแตกอีกคลิปหนึ่งครับ นะ คือกีตาร์ถ้าเสียง clean เล่นง่ายแล้วเนี่ยนะครับเสียงแตกคุณไม่ต้องพูดถึงมันเล่นง่ายมากๆนะครับคือคือคือสีแตก เห็นไหมครับเสียง clean เล่นได้อย่างนี้เสียงแตกคุณไม่ต้องพูดถึงมันไหลลื่นมากๆกีตาร์ตัวนี้แล้วบอกตรงว่าพี่โบ set up เนี่ยผมกล้าฟันธงได้เลยว่า คือชอบเลยอะนะครับเตี้ยต่ำเรียกดินเลยทีเดียว <laughs> ไม่ใช่ครับคือต่ำแบบมีมาตรฐานไม่ได้บัตเฟดนะครับคือต่ำเนี่ยหมายความว่าต่ำแล้วต้องได้โน้ตที่ชัดเจนด้วยนะครับไม่ใช่ต่ำแล้วมันติดเฟดเปี้ยเปี้ยเปี้ยอย่างนั้นนะคือคือไม่ใช่นะครับคือต่ำแล้วต้องแบบว่า อ่าดีนี่คือรู้ว่าโน้ตอะไร แบบนี้ เห็นไหมครับคือมันชัดเจนทุกอันนะครับเห็นไหมครับผมพยายามทำให้ดูเลยว่า เนี่ยนะครับนี่คือการ set up ที่มีมาตรฐานคือสินค้าเรามันจะมี story คือเราไม่ได้รับมาแล้วถ่ายรูปขายเลยไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ทำนะครับเพราะว่าอะไรเราเป็นคนที่รักในเสียงดนตรีเสียงกีตาร์เราคนที่รักในอุปกรณ์อุปกรณ์ที่อยู่กับผมทุกชนิดผมจะทำอย่างดีนี่มีพงมีผ้า นะครับ เช็ดทุกวันนะครับด้วยน้ำยงน้ำยาอย่างดีครับผมเช็ดทุกวันนะครับอ่าไม่ต้องห่วงนะครับผมนะใครที่ได้จากผมไปเนี่ยนะครับนะอุปกรณ์เนี่ยนะครับ คือเรียกว่าต้องดีเลยต้องดีแล้วก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดใช้งานไม่ได้เราไม่เอามารีวิวนะครับมันเสียชื่อเสียงร้านเราจริงๆครับเนาะเออนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผม โอ้โหเสียงคลีนได้ เห็นไหมคือมันออกชัดเจนอะ เห็นไหมขนาดนี้สายบน โอ้โหเนี่ยคนเล่นปงเล่นแป้งเนี่ยมันออกชัดเจนมากๆนี่แหละครับ นี่คือเสียงคลีนของเขาเชคเตอร์ตัวนี้แล้วก็ผ่านเจ้า Helix ตัวนี้จัดไปใครอยากได้นะจัดไปเลยคลิปนี้เป็นคลิปเสียงเสียงคลีนเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูคลิปเสียงแตกของเจ้าตัวนี้กันรับรองเด็ดมากๆจัดไปครับผม